าง YouTube เข้าแล้วนะฮะทาง Facebook ก็กำลังจะ เริ่มแล้ว 20:01 นครับท่านผู้ชมวันนี้ วันที่3เดือนธันวา 2564 วันนี้เป็นวันศุกร์แห่งชาติครับ จันทร์พุธศุกร์ผมบอกว่าจะชวนทำสมาธินะครับแต่มีข้อแม้ ต้อง อยู่ที่พักนิ่งๆนะครับ เพื่อจะทำสมาธิอย่างสงบ ดูรูปการแล้ววันนี้ แม่สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ยังไม่ได้ทำสมาธิกันสักหนึ่งวันเลยครับ เพราะอยู่ระหว่างทางกันอยู่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็ mongkol srithongpim ภาษาไทย ไม่ได้ไลฟ์ทางเพจนะฮะเพราะว่า ยังทำ ไม่เป็นนะ ไลฟ์ทาง Facebook ก็เลยทาง Facebook อย่างเดียวเลย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube ครับช่องเก่าที่เคยเปิดไว้น่าจะ เป็น10 ปีแล้วมั้งครับ ชื่อ mongkol srithongpim แต่เป็นภาษาอังกฤษ ก็ เพิ่งมาไลฟ์สดทาง Facebook เพิ่งมาไลฟ์สดทาง YouTube นะเพราะว่า มีลูกศิษย์บางท่าน บอกว่าตั้งใจเข้าไปดูใน Facebook แต่ก็ไม่เจอนะครับ และบางท่านบอกว่า จะต้องมีเงินไปโปรโมทอาจารย์มงคล ถ้าไม่มีเงินไปโปรโมทเนี่ยเขาจะมองไม่ค่อยเห็น ก็เลยเอาตัดใจครับ ตอนนี้ก็เลยต้องพกมือถือ2เครื่อง แต่ซิมเดียวกัน สวัสดีครับพี่บิ๊ก ตอนนี้ผมกำลังเดินทาง คืนนี้ไปที่พิษณุโลกครับพรุ่งนี้ไปพะเยา เพื่อที่จะ ไป พี่บิ๊ก ฝากเกินกับพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งรอได้เลยครับ คลายล็อกดาวน์เราอาจจะได้จัดคอนเสิร์ตการกุศล ที่ยิ่งใหญ่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเพราะว่า พี่ทัศน์นี่ก็ได้ใช้เครื่องโอโซนจาก การแนะนำจากพี่บิ๊กเนี่ยนะครับพงศกรสังอิ่ม แล้วก็แม่ ของพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งเนี่ย ปกติต้องฉีดยาแก้ปวดเข่าเนี่ยเข็มหนึ่งเป็นหมื่น หลังจากมาแช่โอโซนอาจารย์มงคลทุกวันนี้ แม่บอกว่าเดินได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ วันที่พี่บิ๊กพาไปเจอพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่ง วันนั้น ก็ได้ มี บอกว่า เราจัดคอนเสิร์ตกันไหมเนี่ยอันนี้คือ น่าจะก่อนโควิดใช่ไหมครับ จัดคอนเสิร์ตการกุศลแล้วผมดีใจอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ แหม พี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง พอได้ใช้ได้ฟังประสบการณ์ พูดถึง อยากให้คุณนิ้งกุลสตรีได้ใช้ ถือว่า คำนี้ที่ผมได้ยินเนี่ยผมดีใจมากนะครับว่าคนเรา แหม ผมว่าเรื่องนี้พี่น้องชาวไทยก็คงหลายคนที่ อายุ นั่นแหละ40 50ขึ้นเนี่ยนะหรือรุ่นผมเนี่ยผมเองปีนี้ก็50ก็จะรู้ว่า พี่ทัศน์กับพี่นิ้งกุลสตรีเมื่อก่อนนะก็คือเป็นคนที่ดูแลหัวใจซึ่งกันและกันครับแต่การเวลาผ่านไปนะครับเส้นทางชีวิตที่ วันนี้ก็ ไม่ได้เป็น แฟนกันนะแต่ความห่วงใยที่มีให้กันเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม คนทั่วไปก็จะคิดว่า แหมถ้ารักกันเคยเป็นแฟนกัน ถ้าแยกกันไปต้องเกลียดกันต้องสาปแช่งต้องอาฆาต ฐานใหม่นะครับ ผมเห็นหลายคู่นะครับที่ ไม่ได้ใช้ชีวิตคู่แต่ก็ยัง ห่วงใยแบ่งปันช่วยเหลือ เอื้ออาทรกัน ผมว่าโลกนี้สันติสุข เกิดสันติภาพจากคนแบบเพศนี้นะครับผมว่าดีมาก แล้ว วันที่เจอพี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งนี่ก็ บอกว่าอยากจะให้คุณนิ้งกุลสตรีได้ใช้เหลือเกิน แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะฮะมันมี รายละเอียดหลายสิ่งหลายอย่างนะเช่นตอนนี้ อยู่โรงพยาบาล ก็ อย่างแม่ผมเนี่ย แม่กิมเลี้ยงแซ่ลิ้มนะครับเมื่อเข้าโรงพยาบาล และเอาเครื่องโอโซนไป ใช้ มันคงไม่ค่อยสะดวกนะเพราะเดี๋ยวเข้า ICU เดี๋ยวจะต้องให้ออกซิเจน สถานที่ มันก็ไม่เอื้อนะครับแล้ว อย่างที่ใครที่ได้ติดตามกันเป็นประจำก็จะรู้ว่า สุดท้ายแม่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ก่อนหน้านั้น ผมเองก็ ให้บริการที่วัดสวนแก้วเนี่ยพี่บิ๊ก บอกกลับกรุงเทพ12 ธันวาแล้วฮะเห็นแบบๆนะฮะ ก็ได้เจอกันรู้จักกันเนี่ยงานศพแม่ผมที่ ใกล้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่พี่บิ๊กก็มีโอกาสไปช่วยกันนะครับ ได้ยกทีมกองถ่ายไปถ่ายวิดีโอวันนั้นอาจารย์พยอมกัลยาโนก็ ให้เกียรตินะครับไปเทศ คนก็มากันหลายคนเลยนะแล้วก็พระอาจารย์พยอมท่านบอกว่าที่มาเนี่ยเพราะอาจารย์มงคลไปทำความดีที่วัดสวนแก้วช่วงสงกรานต์นี่ยังจำได้เลยครับ สงกรานต์นี่11 12 13 14 15ประมาณนั้นช่วงนั้นแหละแม่ผมนี่เสีย17ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็17ครับก็ เรียกว่า ผมจะไม่ให้แม่ผมตายฟรีนะครับก็คือของดีๆอย่างนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้แม่คนอื่นได้ใช้นะครับ เรียกว่า มันมีประวัติศาสตร์มันมี เรื่องราว ผมนึกไปถึง มีอุบัติเหตุ เมาแล้วขับท่านผู้ชมครับ นี่เรื่องจริงนะครับมันมี ผู้หญิงคนหนึ่ง ลูกเขาตาย จากเหตุการณ์เมาแล้วขับ ตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยที่อเมริกาทางยุโรปนี่กฎหมาย เมาแล้วขับเนี่ย ไม่ได้ลงโทษอย่างรุนแรงนะหรือไม่ได้บางทีมีกฎหมายแต่ไม่ได้บังคับใช้ อย่างจริงจังเนี่ย ปรากฏว่า มันก็ เห็นเป็นเรื่องปกติกันไปไง เฮ้ยเมาเดี๋ยวขับได้ขับได้นะแต่คนที่เคยเมาจริงๆก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับเวลาขับรถแบบเมาๆกับขับรถแบบมีสติสัมปชัญญะ ปรากฏลูกชายเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุเมาแล้วขับ แล้วน่าจะเป็นลูกชายคนเดียวด้วยนะที่ผมเคยอ่านมามันสะเทือนใจอ่ะ แต่คุณ แม่คนนี้เขาเอาแรงบันดาลใจตรงนี้ขึ้นมาครับว่าอยากให้เป็นรายสุดท้าย นะครับก็คือจะ รณรงค์นะว่า สาเหตุที่ คนเมานะครับในท้องถนนเยอะแยะมากมาย มีเหยื่อที่พิการนะบาดเจ็บเสียชีวิต เยอะแยะมากมายเพราะมีกฎหมายแต่ไม่ได้บังคับใช้อย่างเคร่งครัด นะก็เลยเกิดสังคมรับรู้นะคราวนี้ก็เกิดการ รณรงค์ขึ้นมาแล้วก็ป้องกันความสูญเสียได้เยอะเลยครับ นี่ฮะ ไหนๆ ก็สูญเสียลูกไปแล้ว ก็เอาบทเรียนอันนั้นมาใช้ เพราะนั้นแม่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องโอโซนแต่ก็เป็น สถานการณ์ที่บีบให้ผมได้ค้นได้คิดเลยว่าช่วงที่แม่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะก็ค้นคิดว่าจะทำยังไงไม่ให้แม่ โรงพยาบาลนานนะถ้าออกมาอยากให้แกฟื้นไวๆก็เลยคิดนวัตกรรมเครื่องโอโซน แล้วตอนนั้น คิดเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ไป ช่วยเหลือคน นะครับ แรกๆก็ทดลองนะครับ ทดลองจนมั่นใจจดสถิติและผลลัพธ์ออกมานี่มีใครถามว่ามีการวิจัยไหมอาจารย์มงคลวิจัยสิครับด้วยตัวผมเองนี่แหละครับแล้ว หมอพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข คนไหนที่ อยากจะร่วมวิจัย ก็มานะครับแล้วก็พระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ย เขาก็ มา ร่วมด้วยช่วยวิจัยครับเทคนิค เป็นแผนกอุปกรณ์การแพทย์นะครับแล้วก็ได้รางวัล2เหรียญทอง ผมไม่ได้ตั้งใจ คือไม่ได้ทำอะไรซีซัวแน่นอนนะครับเพราะเอาชื่อแม่ KM คือกิมเลี้ยงมงคลเนี่ยมาใช้เนี่ยเป็นความตั้งใจ มันคือโบสถ์อ่ะมันคืออนุสาวรีย์มันคือ อนุสรณ์ ของนางกิมเลี้ยงอ่ะเพราะฉะนั้นผมทำเล่นๆไม่ได้นะครับตั้งใจทำจริงเลยแล้วก็ไม่ได้ขายเครื่องถ้าจะขายเอากำไรนี่ผมไม่ได้มาขายราคา10,000 กว่าบาทแล้วครับบอกตามตรง แต่